ยอดรถ เอส ยู วี crossover ที่คนเล่นรถต่างให้การยอมรับว่าขับดีจริงๆ และดีไซน์สวยมากๆนะครับผมหนีไม่พ้นนี่เลย Toyota C-HR นะครับผมคันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิดเครื่องเบนซินล้วนปี สองพันสิบแปด และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์ก็ หกหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผมหากใครตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง DRD Used Car ทุกท่านด้วยนะครับผมและผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามาดูทุกๆคนครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ที่เดิม สาขาสำนักงานใหญ่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ ที่นี่ผมมีรถยนต์มือสองให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่นะครับ รถกระบะรถตู้ รถ เอส ยู วี รถ พี พี วี ผมมีให้เลือกหมดเลยนะครับผมและที่บริษัทผมเนี่ยมีบริการไฟแนนซ์มากกว่า สิบ สถาบันการเงิน เรียกได้ว่ารองรับทุกรองรับทุกกลุ่มอาชีพของลูกค้าเลยนะครับผมนี่วันนี้ทุกคนเห็นจากหน้าปกไปแล้วนะครับผมผมมารีวิวรถสุดน่าใช้อีกหนึ่งคันนะเรียกได้ว่าเป็นรถ เอส ยู วี crossover ที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ผู้ใช้การ user ต่างๆต่างให้การยอมรับว่าเป็นรถที่ขับดีที่สุดอีกหนึ่งรุ่น ช่วงล่างดีพวงมาลัยคมและดีไซน์เขาเนี่ยเรียกได้ว่าทันสมัยมากๆด้วยนะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนี่เลย Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด ตัวมิดปี สองพันสิบแปด นะคันนี้ได้เป็นเครื่องเบนซินล้วนตัวมิดนะครับผมปี สิบแปด แต่ที่สำคัญครับคันนี้เลขไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเองได้ไปเนี่ยคุ้มๆเลยนะครับผมสภาพนี้ผมบอกเลยว่าสวยปิ๊งมากๆนะครับผมหลายสิบคันเลยกว่าจะเจอสักคันหนึ่งนะที่ว่า สวยขนาดนี้นะครับผมได้เป็นสี บรอนซ์เงินหรือว่าสีเทานั่นเองนะครับเดิมจากโรงงานสภาพสวยเดิมๆเลยนะครับไมล์แค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเองนี่ แล้วก็เป็นรถที่ว่าเลิกผลิตไปแล้วนะเป็นของหายากนิดนึงสำหรับ Toyota C-HR นะครับใครมีไม่ค่อยปล่อยกันมาเท่าไหร่สำหรับ Toyota C-HR นะครับผมคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ด้วยนะครับนี่ พาชมวนดูรอบคันก่อน สีเทาดำหรือสีบรอนซ์เงินเข้มๆแบบนี้นะครับสวยนะเป็นรถที่ทรงแบบว่าใครชอบก็ชอบเลยส่วนใครไม่ชอบก็จะแบบว่าเอ๊ะๆนิดหน่อยสำหรับผมผมว่ารถมันดีไซน์มาได้โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับผมมาดูดีไซน์ตัวรถกันนะครับเริ่มมาที่ด้านหน้าก่อนเลยบอกเลยว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ย ไม่น้อยหน้าใครเลยนะฟังก์ชันมีมาให้เต็มระบบเลยนะครับผมเริ่มมาที่ด้านหน้าก่อนเลย นี่กระจังด้านหน้าเขาไฟหน้าเขาเนี่ยเห็นหลอด โคมใหญ่มากเลยนะดูให้ดูด้านข้างเห็นไหมโคมเขาใหญ่มากลากจากแบบ เกือบกลางเกือบกลางรถเออลากมาด้านข้างแบบนี้เห็นไหมใหญ่มากๆนะครับผมไฟหน้าสวยใสทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงาใดๆนะครับผมมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนเรียบร้อยนะครับพร้อมไฟ daylight แบบ แอล อี ดี ตรงกลางแบบนี้ไฟเลี้ยวอยู่ด้านในนะครับผมสภาพสวยกริบเลยเหลี่ยมสันฝากระโปรงโค้งมนไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆให้เห็นนะครับผมขยับที่ด้านล่างครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วและคันนี้เห็นจุดๆไหมฮะคันนี้ได้เซ็นเซอร์มารอบคันเลยนะหน้าสี่หลังสี่เลยนะครับเรียกได้ว่าเซ็นเซอร์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ ตรงแรกเขาอยู่นี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้อีกหนึ่งสองจุด สามจุด แล้วก็ สี่ จุดตรงนี้เห็นไหมฮะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดเลย เรียกได้ว่าใครเดินผ่านเนี่ยรถร้องเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ดีไซน์เขาจะเป็นแบบรถ เอส ยู วี crossover นะ ดีไซน์เขาจะแบบว่าเป็นรถที่ค่อนข้างยกสูงขึ้นมานิดนึงนะ พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ลุยน้ำได้ประมาณนึงเลยนะครับผม แล้วก็เอาไปลุยขับขี่ทางดินได้ โดยประมาณเลยนะครับผมนี่ แล้วขยับที่ด้านข้าง ดูด้านข้างครับกันชนหน้าแก้มข้างแนบชิดสนิทกันแบบนี้เลย fitment รถสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม และที่โดดเด่นสุดๆคือลายล้อแม็กครับคันนี้ได้แม็กขอบ สิบเจ็ด เดิมโรงงานมา ลายสวยมากๆนะ เป็นลาย two-tone ปัดหน้าเงาขอบ สิบเจ็ด ยางคันนี้ได้เป็นยางโอตานิปี ยี่สิบสอง เดี๋ยวผมดูเปลี่ยนยางให้ละกันนะครับผม สเปคยางจะเป็น สองหนึ่งห้า หกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะ ดิสเบรกมีให้ทั้ง สี่ ล้อแล้วครับผมพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขึ้นมาด้านบนครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าและพับแบบออโต้ด้วยนะครับเมื่อล็อกรถนะ ฟังก์ชันนี้มีมาให้นะครับผมด้านล่างตรงนี้สเกิร์ตด้านข้างเป็นแบบดีไซน์รถ crossover bumper กันกระแทกแบบนี้นะครับผม ดีไซน์มาดีนะครับคลิปกันศาสตร์ครบทั้ง สี่ บานมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นแบบ Keyless Smart Entry ด้วยนะครับผม part กระจก part เดิม Toyota ทุกบานนะครับผมสวยงามมากนี่เหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถเห็นไหมฮะ ไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆเลยนะครับล้อสวยมากนะและอีกจุดหนึ่งที่ว่าโดดเด่นสุดก็คือด้านท้ายของเขา Toyota C-HR ท้ายเขาสวยมากๆนะครับดีไซน์มาล้ำสมัยมากๆไฟท้ายตัว C ทรงบูมแมลงแบบนี้นะครับดูดิสภาพสวยใสไร้รอยเลยนะครับไม่มีขุ่นไม่มีเหลืองไม่มีแตกลายงานใดๆทั้งสองฝั่งเลยนะครับสภาพสวยกริบนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมและนี่เลยด้านล่างครับเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้สี่จุดนะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับหน้าสี่หลังสี่เรียกได้ว่ามีมาให้ครบๆเลยสวยมากๆแล้วก็ด้านบนตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าสปอยเลอร์ แบบ built-in มาให้ยาวๆแบบนี้นะครับผมทำให้รถมันทรงดูทรงเป็นเหมือนว่ารถคูเป้นิดนึงสวยนะครับผมดีไซน์ มองข้างๆอ่ะสวยมากนะครับแล้วก็ด้านบนเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin นั่นเองนะครับนี่สภาพสีรอบคันผมให้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะครับผม เก้าสิบ ปลายๆเลยสวยมากคันนี้ หรือใครอยากมาดูรถตัวจริงมาดูได้เลยนะรุ่นนี้เนี่ยผมเหลือว่างคันเดียวนะถ้าเป็นตัวน้ำมันล้วนนอกนั้นจะเป็นตัวไฮบริดหมดแล้วนะครับผมอ่ะมาดูโครงสร้างกันหน่อยดีกว่ารถทุกคันเรารับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้จมน้ำกับสีมาแน่นอนนะครับผมนี่พาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับเปิดออกมาดูเลยนี่จุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดเดินเรียบแบบนี้เลยนะครับผมเดิมๆโรงงานแบบนี้โครงสร้างสวยมากๆเรามีบริการตรวจรถให้นะครับมากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะเราจ้างบริษัทกลางมาตรวจเลยรถทุกคันนะครับผมมีใบ cer การันตีให้เรียกได้ว่าลูกค้าได้ไปได้ความสบายใจไปด้วยนะครับผมรถเดิมๆน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับดูที่บานประตูนะครับ หัวน็อตสภาพเดิมๆครับคันนี้ได้ได้ไปคุ้มค่ามากๆนะครับ สวยกริบเลยเดี๋ยวด้านในเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะพาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ มาประตูหลังฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับผมเปิดออกมา แงะให้ดูเลยนี่ฮะจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดเดินเรียบแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปเลยนะครับนี่รอยคีบ robot จากโรงงานนะครับเดิมๆแบบนี้ใครหาอยู่ไหมนะครับคันนี้สวยมากๆเรียกได้ว่า เป็นรถ rare item อ่ะ C-HR นะครับผมหาไม่ได้แล้วนะครับ มือหนึ่งตอนนี้แล้วก็มือสองเนี่ยคนมีไม่ค่อยปล่อยคนมีเขากักกันนะครับกับรถรุ่นนี้เพราะมันขับดีจริงๆนะครับเป็นรถที่น่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับใครหาอยู่ด่วนๆเลยนะครับนี่ฝั่งขวากันบ้างครับจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดเดินเรียบแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างผมให้เลยคันนี้ยังไงก็ห้าดาวนะครับ มีช่างมาตรวจรถยังไงก็ห้าดาวนะครับลูกค้าอยากเข้ามาดูเองหรือจะพาช่างมาดูรถมาได้เลยนะครับผมมาลองขับกันได้เลยได้ทุกคัน ยินดีให้บริการเลยนะครับอ่ะมาดูคนขับกันบ้าง เปิดออกมาดูกันหน่อย เห็นไหม สวยทุกบานเลยโครงสร้างคันนี้หน้าหลังซ้ายขวาเดิมสนิทจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมคมชัดเดินเรียบมากๆนะครับไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปเลยแล้วก็สีเดิมนะครับรูปไปเนี่ยเรียบเนียนเลยนะครับผมไม่มีขรุขระไม่เป็นผิวแบบเปลือกส้มนะสีเดิมโครงสร้างเดิมแน่นอนการันตีเลยคันนี้นะครับใครได้ไปเนี่ยคุ้มๆเลยได้รถปีใหม่ๆนะ อึ๊บอ่ะโอเคมา ดูกันที่ภายในกันหน่อยนะครับผม วัสดุภายในก็ให้มาค่อนข้างดีดีไซน์ interior ภายในก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมให้มาแบบว่าจัดเต็มเหมือนกันนะ C-HR สำหรับ Toyota นะครับผมเริ่มที่บานประตูก่อนเลยวัสดุที่ให้มาก็จะเป็นนี่ด้านบนจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันแต่ว่าเป็นลายเหมือนแบบลายเพชรลาย diamond cut ประมาณเนี้ยครับผมแล้วก็เป็นสีแบบสีน้ำตาลโกโก้เข้มๆแบบนี้นะครับผมตรงที่พักแขนรองศอกก็จะได้เป็นหุ้มหนังมาให้นุ่มๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่กระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานและคันนี้ได้เป็นขึ้นลงออโต้ทั้งสี่บานด้วยเรียกได้ว่ากระจกให้มาจัดเต็มจริงๆนะครับผมระบบ central lock มีให้นะครับแล้วก็ปรับเปิดองศากระจกมองข้างได้แล้วก็ปรับเปิดแบบออโต้ได้ด้วยเมื่อเราล็อกรถเนาะนี่ด้านล่างก็ดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับลำโพงที่เก็บสัมภาระนิดหน่อยประมาณนี้นะครับขึ้นมาดูบนตัวรถกัน นี่เป็นรถที่เอื้ออำนวยต่อคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าเอามากๆสำหรับ Toyota C-HR นะครับซึ่งเหมาะนะกับคนที่แบบชอบการขับขี่รถแล้วก็ไม่ได้ใช้งานเต็มคันใช้งานแค่เบาะคู่หน้าอย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับผมเริ่มที่พวงมาลัยก่อนเลย multifunction แบบนี้ปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงระบบ Entertainment ต่างๆได้จากบริเวณซ้ายมือเลยขวามือนะครับมีก้านนี่เลย cruise control มีให้นะครับเรียบร้อยแล้วหน้าปัดเรือนไมล์สามช่องแบบนี้หน้าปัดแบบเข็มนะผสมกับจอสี ที เอฟ ที ตรงกลางนี่ดูเลขไมล์ครับ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นรถปี สองพันสิบแปด ไมล์หกหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ด้านขวาก็จะเป็นช่องแอร์นะครับผมนี่มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start เรียบร้อยด้านล่างตรงนี้มีปรับระดับไฟหน้าได้ด้วยนะครับผมสูงต่ำปรับได้ตามใจเลยนะครับด้านล่างแป้นคันเร่งแป้นเบรกสวยเต็มนะครับผมนี่คันนี้ไมล์หกหมื่นขยับมาที่ตรงกลางกันบ้างครับได้จอกลางมาเรียบร้อยแล้วพร้อมกล้องถอยมีให้นะครับผมด้านล่างเป็นแอร์ออโต้มาให้แบบ Dual Zone ด้วยนะนี่ Dual Zone ด้วยนะครับสองโซนนะ ด้านล่างอีกทีนะครับก็จะมีช่องเก็บของลึกๆประมาณนี้นะครับพร้อมที่วางแก้ววางขวดน้ำตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งเกียร์ออโต้นะครับผมมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ traction control มีให้นะครับผมแล้วก็นี่ กุญแจ keyless นั่นเอง มีให้เรียบร้อยนะครับผมภายในสวยดีไซน์มาดีด้านในมี power outlet มาให้หนึ่งตำแหน่งนะบริเวณเกะกลางด้าน ขยับที่ด้านบนกระจกตัดแสงแบบ manual นะครับผมแล้วก็ม่านบังแดดมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับผู้โดยสารด้านหน้าเช่นเดียวกันกระจกแต่งหน้ามีให้นะครับแล้วก็ไฟ ส่องแผนที่ตรงกลางแบบนี้นะครับแสงสี warm นะครับเพดานสวยใสไร้รอย ไม่มียันไม่มีเจิมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสวยเลยคันนี้ได้ไปคุ้มๆแน่นอนไมล์หกหมื่นคุณผู้ชมแผงคอนโซลแดชบอร์ดสะอาดสะอ้านเลยวัสดุให้มาดีเป็นหุ้มหนังสีน้ำตาลด้วยนะครับผมนี่แล้วดูตัวเบาะเบาะเขาดีไซน์มาทรงสวยมากนะครับเป็นทรง bucket seat แบบนี้นี่เลยนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยเบาะเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับผมโอบอุ้มร่างกายได้ดีมากๆเป็นเบาะหนังทั้งคันสภาพสวยแน่นตึงไม่มีช้ำเลย หกหมื่น โลนะครับผมเป็นแบบเบาะเบาะ manual นะแต่ว่ามีปรับแบบดันหลังไฟฟ้ามาให้ด้วยเห็นไหม อ่ามีลูกเล่นเขาเรียกว่ามีลูกเล่นนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันนิดนึง นี่ด้านหลังนี้ตรงนี้จะเป็นข้อด้อยของ C-HR นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าห้องโดยสารด้านหลังเขาจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ legroom นิดหน่อยนะครับอาจจะแคบนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้รถแบบไม่ได้เต็มคันตลอดเวลาเนี่ยเน้นใช้งานขับคนเดียวสองคนอย่างเงี้ยรถคันนี้มันดีจริงๆนะผมแนะนำเลยนะครับผมเบาะหนังสภาพเต็มๆแน่นๆแบบนี้เลยหัวหมอนสามตำแหน่งเบาะปรับพับได้หกสิบ สี่สิบนะครับผมเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึง มาดูด้านหลังกัน ฝาท้ายเป็นแบบ manual นะครับไม่ใช่แบบไฟฟ้าเปิดขึ้นมาดูนะครับผมดูโครงสร้างกันก่อนเลยเห็นไหมหัวน็อตไม่มีขยับนะครับผมด้านหลัง สภาพสวยเต็มสวยกริบนะครับผมสวยๆเลยคันนี้แล้วก็ถาดบังสัมภาระมีให้อยู่แล้วนะครับด้านล่าง ที่เก็บของนี่ก็กว้างใหญ่นะครับผมประมาณนี้เลยวางกระเป๋าเดินทางได้หนึ่งใบสองใบซ้อนกันหลายๆชั้นก็ได้สบายๆนะครับถาดตรงรุ่นมีให้เนาะเปิดออกมาด้านล่างนิดนึง เปิดไปด้านล่างนะครับก็จะเจอกับ ถาดเก็บสัมภาระถาดเก็บเครื่องมือนะพวกแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเลยนะคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยใครหาอยู่ไหมกับ C-HR ลำนี้นะแต่ผมพาไปติดเครื่องให้ดูสักนิดนึง บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะ รถมันขับดีพวงมาลัยก็คมช่วงล่างก็ดีหนึบเกาะถนนนะครับอ่ะสตาร์ทรถให้ดูกันนิดนึงพกกุญแจ keyless ไว้ในรถนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย นี่ฮะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอยู่แล้วนะครับผมนี่โลโก้ C-HR นะครับเลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นอันนี้จอกลางเป็นแบบระบบสัมผัสด้วยนะนี่เห็นไหม เลือกภาษาได้นะครับผม โดยประมาณนี้เลย นี่อ่ะแล้วก็เข้าเกียร์ R ให้ดูนะครับ กล้องถอยมีให้พร้อมเส้นไกด์นะครับผม ประมาณนี้และการสำหรับ Toyota C-HR นะครับนี่ แอร์อัตโนมัติ Dual สองโซนนะครับปรับแยกได้นะครับผู้โดยสารด้านหน้าเป็นคนขี้หนาวอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนขี้ร้อนแยกกันได้นะครับผมแอร์แยกฝั่งได้แล้วก็นี่เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับมีให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์อีกสักนิดนึง มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง Dual วี วี ดี ไอ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ของทาง Toyota นะครับผมอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับผมใช้งานได้ยาวๆอยู่แล้วสำหรับเครื่อง Toyota ตัวนี้นะ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็พาดูพาดูภายในห้องเครื่องยนต์นะครับนี่สภาพสวยเต็มเลย หกหมื่น โล ไม่มีการรั่วไหลเยิ้มของของเหลวใดๆให้เห็นทั้งนั้นนะครับผมแล้วดูโครงสร้างครับเดิมสนิทบอกแล้วนะครับหน้าหลังซ้ายขวาเดิมสนิทน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตฝากระโปรงรวมถึงน็อตซอกด้านในเห็นไหมฮะ ตะเข็บต่างๆจุดสปอตเม็ดอาร์คนะครับบริเวณกระโหลกหัวโช้คจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมเดินเรียบแบบนี้เลยนะครับผมแต่ดูดิตะเข็บด้านในคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ สวยกริบนะครับผม น็อตไม่มีขยับนะเนี่ยดูดิ ด้านนี้ก็สวยนะครับผมโครงสร้างเดิมๆเราการันตีให้เลยนะครับว่ารถของเราสวยเดิมจริงๆนะครับหากเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้จมน้ำมาเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มราคาอยู่แล้วนะครับนี่เราดูด้านบนฮะจุดสปอตเม็ดอาร์คฝากระโปรงเห็นไหมสวยกลมนะครับรูระบายอากาศกลมแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปติ๊กเกอร์อยู่ครบๆเลยติ๊กเกอร์หม้อน้ำติ๊กเกอร์คำเตือนติ๊กเกอร์มอกติ๊กเกอร์คำเตือนภาษาญี่ปุ่นอะไรอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมรวมถึงนี่แผ่นกันความร้อนนะครับผมสภาพสวยเต็มเลยไม่มีปริฉีกขาดใดๆใครได้ไปคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะแล้วก็เป็นรถ rare item อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมหากใครสนใจคันนี้นะผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยครับ ครับก็จบกันไปแล้วสำหรับรีวิวเจ้า Toyota C-HR คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าน้องเนี่ยน่าใช้มากๆครับน้องเป็นรถที่ขับดีมากๆ และดีไซน์โดดเด่นมากๆนะครับผมออปชั่นมีมาให้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์รอบคันนะครับกระจกปรับพับออโต้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ลายสวยๆดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมพวงมาลัยคมๆ ช่วงล่างดีๆหนึบๆนะครับผมเบาะหนังทั้งคันกล้องถอยมีให้นะครับจอกลางมีให้นะฮะใครได้ไปคันนี้เนี่ยไมล์แค่หกหมื่นโลนั่นเองนะครับผมคุ้มค่ามากๆนะหากใครดูแล้วสนใจคันนี้นะครับผมเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ผมติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับผมแต่ผมให้คำปรึกษาเองนะหากใครมีคำถามเรื่องการออกรถการใช้เอกสารต่างๆการจัดไฟแนนซ์การซื้อสดเงื่อนไขต่างๆทักมาปรึกษากันได้นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรผมยินดีให้คำปรึกษานะครับผมอ่ะวันนี้นะครับจบการรีวิวคันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยผมมีคลิปมาลงทุกวันเลยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ